ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนลูกซองฟรีๆแล้วก็สอนรับ skin ปืน MP40 แบบยกสีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเรียกได้ว่ารับแบบยกสีนะครับก็คือรับสี skin แบบทุกสีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า skin ปืนลูกซองที่พี่สอนรับวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซอง up level ได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพี่จะรับแล้วก็รีวิวในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สอนวิธีรับแบบฟรีๆด้วยนะครับถ้าคนไหนสนใจอยากได้ลูกซองแบบฟรีๆทุกเดือนหรือว่าของฟรีๆทุกเดือนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับว่า แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีเครดิตไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเข้าสุ่มรหัสไม่มีเกลือครั้งละ 99 point เท่านั้นนะครับกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราได้ ID หมวก F นะครับเนาะรหัสมาแล้วเสื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคุ้มมากเลยแค่ 99 บาทนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับเว็บแจกวันละ 10 ID ต้องรับยังไงต้องรับแบบไหนนะครับถึงจะได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็คือแบบว่าจะมาแจกบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับก็คือถ้าคนไหนอยากได้ต้องกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวจะมาแจกให้ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับถ้าอยากได้บัตร Garena นะครับวันพรุ่งนี้มีแจกแน่นอนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแจกโค้ดนะครับแล้วก็แจกบัตร Garena แน่นอนนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบละกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนดูคลิปจบนะครับพี่ก็มีรางวัลเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้ของฟรีนะครับก็ต้องดูคลิปให้จบแล้วก็กลับมาคอมเมนต์เลยนะครับว่าดูคลิปจบกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าคนไหนคอมเมนต์น่ารักนะครับก็รับเพชรฟรีจากพี่ไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นการแจกส่วนตัวให้เลยนะครับเนาะควักกระเป๋าตังค์ตัวเองแจกเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนอยากได้ skin ปืนทั้งหมดนี้นะครับเนาะแบบฟรีๆแล้วก็อยากได้ skin ปืนลูกซองควงตัวใหม่ไม่ใช่ลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะก็คือลูกซองเก่าตัวใหม่นะครับเนาะฟังก็ยังงงนะครับน้องก็เป็นลูกซอง5นั้นแหละนะครับที่แบบว่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะเราก็สามารถ up level ได้นะครับหลายคนคงถามนะครับเนาะว่าปัจจุบันก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่น2นะครับเนาะอัพได้ถึงเลเวล8เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็ขั้นตอนการรับง่ายๆนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับต้องเป็น creator Free Fire นะครับเนาะสองเลยนะครับก็ต้องทำ YouTube นะครับแล้วก็มีผู้ติดตาม 5,000 คนดูนะครับไม่ใช่ 5,000 คนดูนะครับก็คือ 5,000 คนติดตามขึ้นไปนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถรับของฟรีๆจาก GM ได้แล้วนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับก็ต้องทำตามกฎเขาด้วยนะครับต้องเป็น creator ให้ได้นะครับแล้วก็ต้องทำ YouTube ให้ได้นะครับเนาะแล้วก็มีผู้ติดตาม 5,000 คนขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะต้องไปสมัครด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าลองไปสมัครดูได้นะครับแล้วก็ทุกๆเดือนนะครับเราจะได้เพชรฟรีนะครับเนาะได้ของที่เข้าใหม่หรือว่ากำลังจะเข้านะครับแบบฟรีๆนะครับเนาะให้มารีวิวประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็ skin ใหม่นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าแถมนะครับเนาะยังเอาอันอัพนะครับเนาะหรือว่าเหรียญอัพปืนให้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาเยอะมากๆนะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเราอัพทั้งหมดนะครับเนาะจะใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับเนาะเราก็จะแรงแค่ไหนนะครับเนาะก็คือ skin ปืนตัวเต็มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโมเดลนะครับเนาะก็ย่อมาจากแมงป่องนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือสามารถอัพได้เลเวล8นะครับเนาะก็ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเนาะก็คืออัพได้เลเวล8นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับพี่ขอรับก่อนละกันนะครับเนาะก็คือสามารถรับได้จริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ได้ skin ปืน MP40 ด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอ spoil เลยแล้วกันนะครับเนาะว่า MP40 นะครับเนาะกำลังจะกลับมานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ MP40 ตัวนี้นะครับเนาะก็กำลังจะกลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็อดใจรอสักนิดนึงแล้วกันนะครับกลับมาแน่นอน 100% นะครับพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็เล่น MP40 อยู่ตอนนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin ที่จะกลับมานะครับก็เป็น skin ที่ดีมากๆด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแต่วันนี้พี่จะมาอัพ skin ปืนลูกซองให้ดูก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่จะรีวิวนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็น skin ปืนตัวแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นเลเวล0เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะแค่ตัวแรกพี่คิดว่าดูดีแล้วนะครับเนาะเราก็โหดแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการอัพปืนนะครับเนาะครั้งนี้นะครับก็พิเศษกว่าทุกครั้งเลยนะครับก่อนที่แบบว่าเราจะอัพนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของคะแนนนะครับให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือแบบว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับเนาะจะพิเศษนะครับหรือว่าเลื่อนขั้นเป็นอันใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะมาพี่อัพเลเวล2มาแล้วนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะแล้วก็ไปต่อที่เลเวล3นะครับเนาะเลเวล3ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่า เพิ่มหางเข้ามานิดนึงนะครับเนาะหางแมงป่องนะครับก็เพิ่มมานิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์มานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ option เสริมนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของเลเวล4นะครับเนาะสำหรับเลเวล4ก็คือเวลาเรายิงโดนศัตรูนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของเลเวล4นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะเวลาเรายิงโดนศัตรูนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยครับเนาะเราก็เลเวลที่5นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์ตอนศัตรูตายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเรายิงไปแล้วนะครับเนาะเราก็โดนศัตรูตายนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์ตรงปลายปืนด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็เลเวลที่6นะครับสำหรับเลเวลที่6นะครับเราก็จะได้ในส่วนของโมเดลทั้งหมดนะครับเนาะของปืนนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือตัวเต็มของปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะทุกคนอาจจะเห็นในคลิปนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือสวยมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็เลเวลที่7นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของปืนนะครับเนาะหรือว่าท่าทางของปืนนะครับเรียกปืนออกมาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนทั่วไปที่แบบว่า skin ปืนอัพเลเวลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็อัพไปเลยละกันนะครับให้ถึงเลเวล7นะครับเนาะนี่เลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ skin ปืนแล้วก็ท่าทางครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็เลเวลที่8นะครับเนาะสำหรับเลเวลที่8สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะก็คือเมื่อเราได้ที่1นะครับเนาะตัวแมงป่องจะโผล่มาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วฆ่าคนสุดท้ายที่เราฆ่าได้นะครับเนาะสำหรับเลเวลที่8นะครับเนาะอันนี้โคตรสุดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเรา Booyah ได้นะครับเนาะเราจะได้เห็นเอฟเฟกต์หรือว่าแมงป่องตัวสุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะเอฟเฟกต์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับเนาะน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงเนาะเพราะว่า GM ก็ได้บอกแล้วนะครับเนาะในไลฟ์สดนะครับเนาะก็คือแบบว่ามี spoil ล่วงหน้ามาแล้วนิดนึงนะครับเนาะก็คือแบบว่าน่าจะสัปดาห์หน้านะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับใครนะครับที่เป็นสาย skin ปืนอัพเลเวลนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับเนาะสัปดาห์หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะส่วนวันที่อัปเดตเข้ามาจะเป็นยังไงนะครับก็คือวันที่อัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นทางด้านของตู้ประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่า8ที่การันตีได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสวยมากนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสวยสุดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอาจจะเป็น skin ปืนตัวแรกนะครับที่สามารถอัพได้เลเวล8นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใครที่แบบว่า ได้ดูรีวิวไปแล้วนะครับเนาะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับสำหรับสกินปืนตัวใหม่ล่าสุดที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะโคตรเท่โคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสายลูกซองห้ามพลาดนะครับเนาะหนึ่งในนั้นก็มีพี่แล้วนะครับที่แบบว่าจะเอาแน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยววันที่อัปเดตเข้ามานะครับเรามารอลุ้นแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าออกกล่องแรกนะครับเดี๋ยวพี่เติมแจกคนหนึ่งคนแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็คือเชียร์ให้พี่หน่อยละกันนะครับวันที่อัปเดตเข้ามาก็บอกพี่หน่อยละกันนะครับเนาะว่าสูตรที่ออก9เพชรนะครับเนาะก็คือทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่พี่คิดว่าน่าจะไม่มีสูตรแน่นอนนะครับเนาะก็คือ GM ล็อกไว้แล้วนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็มีความสุขแล้วนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย